สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ญ่าจะพามาแนะนำให้รู้จักกับเห็ดไมตาเกะนะคะ อันนี้ไปยังอ่อนๆอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้คือเขาแก่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังกินได้ทั้งสองอย่าง ถามว่าอย่างไหนอร่อยกว่ากัน มันก็อร่อยกันคนละแบบนะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เป็นลักษณะเดียวกันกับเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในญี่ปุ่น แล้วก็ในยุโรปด้วยนะคะ โดยเฉพาะในการดูแลสุขภาพนะคะ เห็ดไมตาเกะนี้จะมีเอนไซม์ เพราะฉะนั้นเขาจะมีประโยชน์มากๆต่อร่างกายนะจ๊ะ เห็ดไมตาเกะนะคะ เป็นแหล่งของเป็นแหล่งบำรุงของวิตามิน บี ทองแดง สารต้านอนุมูลอิสระ ซิลิเนียม แล้วก็กรดแพนโททีนิกนะคะ รวมทั้ง มีภูมิมีสารที่จะมาช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ซับซ้อนของร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เห็ดชนิดนี้มีสรรพคุณทางยาเป็นที่น่าประทับใจ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ ของจีน รวมทั้งในยุโรปด้วยนะคะ เห็ดชนิดนี้ เขานำไปสกัดเป็นยารักษาโรค เอช ไอ วี โรคหัวใจ โรคอ้วน ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือข้อมูลอ้างอิงจาก ประเทศเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวไปตะกร้ามาใส่ เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อไก่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ญ่าไปตะกร้ามาใส่ก่อนนะ ดูค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พี่ญ่าจะมาเอา เพราะวันนั้นวันนั้นเอาไปแล้วพี่ญ่าติดใจเนาะ วันนี้พี่ญ่าทำนะจ๊ะ เอาไปทำน้ำพริกก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อไก่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ญ่าไปตะกร้ามาใส่กันนะ ผัดก็อร่อยนะทุกคน เราต้องรีบทำกินนะคะ พอเอาเขาไปแล้วต้องรีบทำกิน เพราะไม่งั้นน่ะเนื้อเขาก็จะเป็นสีดำๆนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วเขากินได้จ้ะ ไม่เป็นอะไร เหมือนเนื้อไก่เด้ อร่อยมากๆเลยขอบอก ดูเขางอกออกมาค่ะ นี่ขนาดเราเราที่เราตัดไปจำได้ไหมคะเพื่อน อือหือ มีน้องทากเกาะอยู่นะคะ นี่ น้องทากเกาะอยู่สองตัวขาวดำ คือเห็ดพวกนี้นี่คือ ขนาดเราตัดไปเขาก็ยังงอกออกมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวพี่ญ่าจะเก็บนิดนึงนะคะ เก็บไปนิดนึงนะ เดี๋ยวจะตัดเอาไปนิดนึง เอาไปแค่พอกินค่ะ ตัดเอาไป อันนี้ค่ะ เอาอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ แล้วก็ พี่ญ่าจะเอาอันนี้ไปทำน้ำพริกเนาะ นี่ พี่ญ่าจะเอาไปทำน้ำพริกกิน เพราะว่าเขาอร่อยมากนะคะ เห็ด เห็ด เอ่อ
เห็ดไมตาเกะนะคะ หรือว่าเห็ดแม่ไก่นั่นเองจ้า หรือว่า Hen of the Wood ค่ะ
โอ้ อันนี้คือเขาแก่แล้วนะคะ เพื่อนเขาแก่แล้ว เพื่อนๆจำได้ไหมที่พี่ญ่ามาตัดไปอ่ะ ขนาดเราตัดไปนะ เขาก็ยังขึ้นมาใหม่จ้ะ เต็มเลย อู้ ทุกคนเห็ดพึ่งน้อย เห็ดพึ่งน้อยป้าวิออกแล้วค่ะทุกคน <laughs> พี่ญ่าไม่เก็บค่ะ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ ใส่มาม่า ทุกคนป่านี้เห็ดดินขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดดินอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ญ่าจะเอาไปเปรียบเทียบให้ดูที่บ้านนะ เดี๋ยวพี่ญ่าจะเก็บไปก่อน ถอดถุงมือแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพี่ญ่าจะไปเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างเห็ดแมนเดลกับเห็ดดินตัวเนี้ย ลักษณะแตกต่างกันยังไง อะไรอร่อยกว่ากัน นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านจ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดชนิดเดียวกันนะจ๊ะ เป็น เป็นเห็ดในตระกูลลัสซูล่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ประเทศเดนมาร์กเขาไม่กินกัน เพราะว่ามันไม่มีรสชาติอะไรเลย รสชาตินี่เขาจะใช้คำว่า mild เขาไม่ให้ดาวไม่ให้อะไรเลยนะ ไม่ anbefale ด้วยนะ ไม่แนะนำให้กินด้วย ทุกคนลมแรงมากเลยค่ะ ดูดิ แบบทางน้ำอ่ะทุกคน น้ำไหลอะค่ะ อุ้ยทุกคนดูดอกนี้ดิงามมากเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ลมก็แรง เจออีกดอกหนึ่งทุกคน อยู่ตรงทางน้ำไหลพอดี พวกนี้เป็นเห็ดลัสซูล่าหรือว่าเห็ด เอ่อ เห็ดก่อเห็ดดินนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ไปต่อจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ไม่ได้แล้วจ้ะ ดอกนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่เอาจ้ะ อุ้ย โชคดีมากเลย อันนี้เป็นเห็ดผึ้งตีนหมีค่ะทุกคน งามมาก เดี๋ยวเรามาถอนกันเลยค่ะ ขออภัยกับความลมลมแรงนะคะ ลมแรงมากๆ ขนาดลมแรงขนาดนี้ยังมีคนมาเดินเที่ยวนะเพื่อน อีกหลุม นี่จ้า เห็ดผึ้งตีนหมีจ้ะ พี่ญ่าใส่ถุงมือไม่เหมือนกัน โอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ไม่ ไม่รู้จะได้ไหมนะเพื่อนๆ เดี๋ยว ตัดดู ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพื่อน ดอกได้ค่ะ พี่ญ่าเอาดอกไปเพราะว่าเขาอร่อยเนาะ นี่หาได้แต่ดอกค่ะ ขาไม่ได้จ้ะเพื่อนจ๋า ขาก็ไว้เหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ ได้แค่นี้ เห็ดตัวนี้พี่ญ่าไม่รู้จักจริงๆค่ะ ไม่เอาค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จักเนาะ เขาโดนฝนน่ะเพื่อนๆ ดูดิ เพื่อนๆดูดอกนี้ค่ะ เขาโดนฝนนะ ไม่รู้จะได้ไหมนะ โอ้ ไม่น่ารอด ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้จ้ะเพื่อนจ๋า เสียดาย เนี่ยค่ะ โดนกินไปแล้ว ไปจ้า ป่าเห็ดของพี่ญ่านะคะเพื่อนๆ ป่าเห็ดที่นี่ไม่น่ากลัวค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะ พี่ญ่ายังมาเดินอยู่ในป่าอยู่เนาะ เรามาดูเห็ดกันเฉยๆค่ะ มาจอบเห็ดเฉยๆ ไม่ไม่คิดว่าเห็ดจะออกหรอกค่ะ เพราะว่าปลายปลายปลายเดือนนี้ค่ะ เห็ดถึงจะออกค่ะเพื่อน